และนี่คือสีผมของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์แชมพูปิดผมขาว MEIDU นะฮะต้องบอกเลยนะว่าผมดำเงางามมากๆนะฮะจากเดิมที่เป็นผมหงอกขาวปะปนอยู่เต็มศีรษะนะฮะตอนนี้ก็หายไปหมดเกลี้ยงเลยนะฮะเพียงแค่สระผมเท่านั้นขอย้ำอีกครั้งนะฮะเพียงแค่สระผมกับแชมพูปิดผมขาว MEIDU เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นนะฮะผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะกับโปรโมชั่นสุดคุ้มขวดใหญ่ๆแบบนี้นะฮะปริมาณ500มิลลิลิตรใช้ได้ถึง 15-20 ครั้งด้วยกันในราคาเพียงแค่390 บาทเท่านั้นเองนะฮะถือว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะไม่ต้องไปเสียเงินโกรกผมที่ร้านครั้งละหลายร้อยบาทคุณสามารถที่จะทำได้เองที่บ้านแถมยังประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกเยอะเลยนะฮะผลิตภัณฑ์แชมพูปิดผมขาว MEIDU นะฮะมีสีให้เลือกทั้งหมดถึง4เฉดสีด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีดำธรรมชาติสีน้ำตาลทองสีน้ำตาลโค้กและก็สีแดงไวน์นะฮะซึ่งสีที่เป็นที่นิยมกันอยู่ณตอนนี้นะฮะก็คือสีน้ำตาลโค้กนั่นเองนะฮะวิธีใช้แชมพูปิดผมขาว MEIDU นั้นไม่ยุ่งยากเลยนะฮะให้สวมถุงมือก่อนทุกครั้งจากนั้นให้กดแชมพูออกมาบนฝ่ามือพอประมาณนะฮะแล้วทำการขยี้แชมพูให้ทั่วและนำไปชโลมบนเส้นผมในขณะที่ยังแห้งอยู่ได้เลยนะฮะทีนี้ให้ทำการนวดให้ทั่วศีรษะนะฮะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะฮะแนะนำให้ทำการหมักผมทิ้งไว้ 15-30 นาทีจากนั้นนะฮะให้ทำการล้างแชมพูออกให้หมดและทำความสะอาดด้วยแชมพูสระผมทั่วไปได้เลยนะฮะ ทีนี้เมื่อทำการเป่าผมจนแห้งสนิทแล้วเราก็จะได้เห็นเลยนะฮะว่าสีผมหงอกขาวที่มีอยู่เต็มศีรษะนั้นก็เปลี่ยนไปเป็นผมดำสวยเงางามแบบนี้เลยนะฮะ ผลิตภัณฑ์แชมพูปิดผมขาว MEIDU นี้นะฮะได้รับมาตรฐานอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะดังนั้นลูกค้าจึงมั่นใจได้เลยนะฮะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้แน่นอนนะฮะ